สวัสดีครับ ก็ต้อนรับทุกท่านนะฮะสู่ Leadership Everyday Podcast นะครับผมฟังได้ทั้ง Facebook Page Leadership with กันนะครับ Spotify นะครับ Podcast ใน YouTube ก็มีเช่นเดียวกัน ผมอยากจะชวนเทคนิคง่ายๆที่หลายคนไม่ทำในที่ทำงานนะครับ คือคำว่าขอบคุณ ผู้นำนะครับที่ยอดเยี่ยมนะครับ โอเคอาจจะเป็นคนที่ perform เนอะในการทำ ผลงานได้ดีนะครับ แต่คุณได้ใจของเพื่อนพนักงานหรือเปล่านะครับ หรือว่าทีมอื่นๆหรือเปล่า นะครับ จริงๆแล้วไอ้คำว่าขอบคุณเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ simple มากๆนะครับผมแล้วก็ ดูอะไรแบบโอ้มาหวานแหววอะไรอย่างนั้นมากไปหรือเปล่านะครับ ผมหยิบ นะครับบทความจาก CCL เช่นเดิมเนอะนี่คือ 3 ทักษะสุดท้ายเนอะที่ผมพูดเรื่องของผู้นำที่ดีนะครับ แล้วทักษะนี้คือคำว่า gratitude นะครับจากบทความที่ชื่อว่า How to show more gratitude at work ครับ Giving thanks makes you a better leader การที่คุณมีคำว่ารู้สึกขอบคุณกับคนอื่นนะครับทำให้คุณเป็นผู้นำที่ดีขึ้น นะครับ ทำไมล่ะทำไม คำว่าขอบคุณในภาวะผู้นำจึงสำคัญนะครับ โอ้เขามีพิสูจน์เลยนะว่า 1 เรื่องของ well-being ของคนดีขึ้น ความรู้สึกตรงนั้นดีขึ้นเลยนะครับ ต่อมาความภูมิใจ self esteem สูงขึ้น ภาวะซึมเศร้า ความกังวลลดลงเลย แล้วก็นอนหลับได้ดีขึ้น โดยคนที่เป็นคนที่พูดว่าขอบคุณนะฮะ ไม่ใช่คนที่ได้รับด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันน่าสนใจพอสมควรว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ นักวิจัยระบุนะครับ ความขอบคุณที่ทรงพลังนะครับ เพราะว่า เป็นเรื่องของ complex social emotion นะครับ หมายความว่าเป็นอารมณ์ที่ทำให้เรานะครับนึกถึงผู้อื่น ผมก็เห็นด้วยกับประโยคนี้มากๆเลยนะครับ คือเราจะไปขอบคุณคนเนี่ย แน่นอนว่าเราก็ต้องนึกถึงในสิ่งที่เขาทำนะว่าเขาทำอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกแบบขอบคุณน่ะ นะครับ ก็เราเลยกล่าวคำนั้นออกมานะครับ จึงไม่น่าแปลกนะที่ความขอบคุณเนี่ยถูกเชื่อมโยงกับออกซิโทซินนะฮะฮอร์โมนเกี่ยวข้องกับความผูกพันในสังคมนั่นเอง โอเค งานวิจัยนะครับมีการยืนยันต่อนะว่าองค์กรต้องการผู้นำที่สามารถแสดงความ authentic empathy ครับ ความเห็นอกเห็นใจอย่างจริงใจ ในที่ทำงาน สามารถสื่อสารเรื่องนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ นำไปสู่เรื่องของ psychological safety ที่เป็น keyword ในยุคสมัยนี้มากๆนะครับ การละเลยแสดงความขอบคุณนะครับทำให้เกิดความไว้วางใจซึ่งกันและกันที่ต่ำครับ และทำให้ผู้นำนะครับสร้าง share vision เนื้อวิสัยทัศน์ร่วมกันเนี่ย แล้วก็ เรื่องของ engage พนักงานเนี่ยจะเป็นไปได้ยาก น่าสนใจมากๆเลยแต่แค่คำว่าขอบคุณเนาะ องค์กรสามารถเพิ่ม engagement productivity เนอะคือผลิตภาพ แล้วก็แรงจูงใจหรือ motivation การ retention พนักงานรวมถึงความพึงพอใจ เรื่องของ well-being เพียงแค่ขอบคุณในที่ทำงานกันมากยิ่งขึ้นครับ นะครับตัวอย่างเช่นนะครับเขาบอกว่าเขาศึกษาเนะที่ fundraising center fundraising center ก็หมายถึงแบบพวกศูนย์ระดมทุนนะครับขอรับบริจาคอะไรแบบนี้เนาะ ข้อมูลที่ผู้เข้าร่วมรายงานด้วยตนเองเนะเขาบอกว่าผู้โทรมาไม่ได้โทรมามากขึ้น พอรู้สึกเรื่องของเฮ้ย มีความรู้สึกมั่นใจในการบริจาคเว้ย เฮ้ยมันมีประสิทธิภาพจังเลยอ่ะไอ้ fundraising center ที่นี่ แต่สิ่งที่เขาโทรมา เพราะ gratitude ครับไอ้ความขอบคุณ ที่หัวหน้างานแสดงให้เห็น หัวหน้างานไปบอกเขาขอบคุณเนาะ ว่าเฮ้ยคุณมาทำงานตรงนี้ นะครับผม คุณมาช่วยเหลือในหน่วยเนี่ยนะครับทำให้เขากลับมาทำงานนี้ ซึ่งทำให้พวกเขารู้สึกมีคุณค่าทางสังคม social worth มากยิ่งขึ้น รู้สึกว่าตนเองได้รับการเห็นคุณค่าโดยผู้อื่น แต่ทีนี้ครับในที่ทำงานครับมันมี gratitude gap หรือช่องว่างการแสดงความขอบคุณครับ ทำไมอ่ะ งานวิจัยหนึ่งพบว่าแม้คนเราครึ่งหนึ่งนะครับจะกล่าวขอบคุณสมาชิกในครอบครัวกันเป็นประจำนะครับแต่ว่ามีเพียง 15% เท่านั้นที่กล่าวขอบคุณกันในที่ทำงานทั้งที่ โอ้โห1สัปดาห์ ก็ใช้เวลากว่า 5 วัน ใช่ไหมฮะ let's say 40 กว่าชั่วโมงในที่ทำงาน แต่เรากล่าวขอบคุณกันน้อยมากนะครับงานวิจัยเดียวกันยังพบว่า 35% ของคน บอกว่าหัวหน้าตนเองไม่เคยขอบคุณพวกเขาเลย ซึ่งอันนี้ผมเห็นด้วยอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในสังคมบ้านเราที่ผู้นำบางทีอาจจะมีความรู้สึกฉันต้องแสดงว่าฉันเข้มแข็งหรือแข็งแกร่งการขอบคุณเหมือนฉันอ่อนแอหรือเปล่า การแสดงความขอบคุณที่แผ่วเบาในบริบทที่ทำงาน เมื่อเทียบกับอื่นๆ สามารถเรียกได้ว่าเป็น gratitude gap นะครับ ทำไมมันเกิดขึ้นนะอดัมแกรนท์ครับบุคคลที่ผมชื่นชมนะก็เราก็ติดตามงานเขียนเขามาตลอดเนี่ยจากวอร์ตันบอกว่า คนไม่ชอบยอมรับเนอะว่าคนต้องการได้รับความช่วยเหลือในที่ทำงานอย่างที่ผมบอกไปเลย เนอะการขอบคุณใครสักคนอาจจะหมายถึงว่าคุณทำทั้งหมดด้วยตัวเองไม่ได้โอ้ขอบคุณที่คุณมาช่วยนะครับ โอ้ขอบคุณมากๆเลยครับ แต่ว่า ฉันทำไม่ได้ฉันเลยต้องไปขอบคุณเขาอย่างเงี้ยหรอนะฮะก็อาจจะเป็นไปได้ที่คนเราจะรู้สึกแบบนั้น อย่างไรก็ตามครับแบบสำรวจ Glassdoor นะพบว่า 80% ของพนักงานบอกว่าพวกเขายินดีทำงานหนัก ขึ้นนะครับกับหัวหน้าที่แสดงความชื่นชม และในการศึกษานะครับที่ทำให้ Fundraising Center เนี่ยศูนย์ระดมทุนเนี่ยจำนวนการโทรเพิ่มขึ้น 50% หลังผู้อำนวยการขอบคุณพนักงานสำนักงานของพวกเขา นะครับงานวิจัยพบได้ว่าพนักงานที่ตั้งใจฝึกเนี่ย gratitude เรื่องของ gratitude practice เนี่ย การลาป่วยน้อยลงอีกต่างหาก โอ้โหนะครับ ทีนี้มันมีวิธี แต่มันยากจังเลยคุณกันนะครับจะฝึกให้เรามี gratitude รู้สึกขอบคุณ แล้วก็กล่าวขอบคุณคนอื่น ได้อย่างไร ในที่ทำงานและที่บ้าน นะฮะ3เคล็ดลับครับลองดูเนอะ ผมอ่านแล้วผมชอบมาก 1. ส่งโน้ตหรือข้อความครับ ตอนนี้เรามี Line แชท Facebook Messenger Instagram แชท อะไรกัน WhatsApp อะไรไม่รู้เยอะมาก การส่งข้อความนี้ง่ายสุดนะฮะเป็นช่องทางการสื่อสารที่ง่ายเข้าถึงง่าย แบบอึดอัดน้อยสุดอะงานวิจัยชี้ว่าการเขียนจดหมายขอบคุณเนอะ สร้างผลกระทบเชิงบวก ที่เขามีต่อชีวิตคุณเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการเพิ่ม gratitude ในบริบทเขาจะบอกว่าการเขียนเมลการส่งข้อความสั้นๆหากคุณสะดวก นะครับคนที่คุณคุยด้วยยากๆบางทีคนในครอบครัวคุยกันยาก การส่ง text message ไปขอบคุณบางอย่างผมว่ายอดเยี่ยมมากๆจุดเริ่มต้นที่ดี การเขียนสมุดบันทึกครับหรือแค่ list สั้นๆก็ได้ take a journal ครับสมุดบันทึก เป็นที่นิยมเนาะแล้วก็มีเหตุผลที่ดีการบันทึกรายชื่อผู้คนและสิ่งต่างๆที่คุณรู้สึกขอบคุณสามารถเพิ่มความรู้สึก gratitude ได้ซึ่งผมรู้สึก encourage ให้ทำเรื่องนี้มากๆนะครับคือ list ไว้เลย นะครับผมแล้วก็เขียนถึงเขานะครับถ้าคุณไม่ใช่สายจดบันทึกก็ไม่ต้องกังวล ทำ list สั้นๆก็ได้ผลได้เช่นเดียวกัน นะครับการวิจัยบ่งชี้ว่า list สั้นๆสัปดาห์ละครั้งได้ผลดีกว่าทำทุกวัน จด3สิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณลงบน Post-it นะครับ เมื่อกี้หมายถึงว่า list สั้นๆนะครับ อาจจะทำได้ผลดีกว่าทำทุกวัน หรือว่าแค่จด3สิ่งที่รู้สึกขอบคุณลงบน Post-it ก็ยังได้เลยแปะไว้ตรงที่คุณจะเห็นบ่อยๆแล้วก็คอย อัปเดตมันในทุกๆสัปดาห์ นะครับ อันที่3คือ ใช้เวลาใคร่ครวญทบทวนครับ reflection การวิจัยพบว่าเพียงแค่ reflect ทบทวนนะสิ่งต่างๆมากมายทั้งเรื่องใหญ่เรื่องเล็กที่คุณรู้สึกขอบคุณนะเพิ่มระดับ gratitude ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทั้งที่ทำงานแล้วก็ที่บ้าน นะครับ ทีนี้ครับเหล่าผู้นำทุกท่าน เรามาสร้างคำขอบคุณ ได้ในที่ทำงานกันนะครับ3วิธีที่ผู้นำสามารถกระตุ้นให้เกิด ความขอบคุณในที่ทำงานนะ1ครับมีการ์ดขอบคุณ ระหว่างดำรงตำแหน่งที่ Campbell Soup นะครับ โดโคนันนะครับผมก็คือ CEO ในตอนนั้นเนะเขาเขียนโน้ตขอบคุณด้วยลายมือเนะถึงพนักงานกี่คนรู้ไหมฮะ ติ๊กตอกติ๊กตอก 30,000 ฉบับ นะครับผม แนวทางปฏิบัติที่ดีนี้และแนวทางอื่นๆนะครับก็ทำให้ถูกยกนะครับว่าเป็นเครดิตนะที่ทำให้เขาสร้างวัฒนธรรมแห่งความขอบคุณแล้วก็พลิกฟื้นบริษัทในช่วงที่ struggle ได้ ช่วงที่มีปัญหานะครับ บางคนบอกว่าโอ้โห 30,000 เลย นะฮะวันนี้3ฉบับยังเครียดอยู่ลองเริ่มครับจาก วันละฉบับ กระตุ้นให้คนอื่นทำตามลองทำแบบ Starbucks ก็ได้ครับบริษัทลอง provide พวกการ์ด ให้พนักงานได้ใช้ไหม นะครับ <coughs> 2ครับผม สร้างพื้นที่สำหรับการขอบคุณครับ สร้างพื้นที่เฉพาะทั้งกายภาพแล้วก็ออนไลน์ครับ ให้พนักงาน shout out คือแบบแชร์คำชื่นชมเนอะแล้วก็ kudos kudos หมายถึงแบบยกย่อง นะครับ แล้วก็คำขอบคุณนะครับ พื้นที่นี้อาจเป็นผนังไว้บอร์ดพื้นที่ส่วนกลางเนอะ ด้วยความ จริงที่ทำงานแบบไฮบริดเนอะหรือรีโมทก็อาจจะใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ที่ให้ทุกคนได้เข้าถึงร่วมกัน นะครับ สร้างพื้นที่ให้ความขอบคุณในแง่ของเวลาด้วยเช่นเดียวกัน คุณสามารถสร้าง gratitude นะปลูกฝังเรื่องนี้ในที่ทำงานด้วยเริ่มประชุมทีมนะครับด้วยประโยคสั้นๆ แบบเป็นอาจจะมีผลัดกันมากล่าวชื่นชม นะครับจำได้ไหมว่า เกิดอะไรที่แตกต่างไปใน fundraising campaign ตอนนั้นนะครับผมอะไรแบบนี้นะครับชวนทุกคนแชร์หนึ่งอย่างที่เขารู้สึกขอบคุณเป็น ice breaker ตอนเริ่มประชุมก็ได้ พวกประชุมใหญ่ๆ ยาวๆอย่างเงี้ย หรือพิจารณาในเวลาเฉพาะประชุมที่เป็นระดับแผนกหรือองค์กรที่แบบมีวาระเรื่องนี้เข้ามาก็เป็น agenda กันไป นะครับ เมื่อไรผิดพลาดก็ให้ นึกถึงสิ่งดีๆที่มีอยู่ ความขอบคุณจะทรงพลังยิ่งกว่าเดิมครับ นะ ถ้าไปใช้ครับในช่วงที่เจอความยากลำบาก เมื่อคุณเจอความท้าทายลองดูว่าคุณมองหาข้อดีที่ซ่อนอยู่ในเรื่องนั้นได้ไหมนะครับลองคิดดูว่าคุณได้เรียนรู้อะไรจากประสบการณ์นั้น มันให้โอกาสอะไรในการเติบโตของคุณ แม้แต่ความยากลำบากก็ให้บทเรียนได้ โอ้โห ถ้าเรื่องนี้ผมเห็นด้วย 100% นะครับ ในช่วงสิ้นปีต้นปีแบบนี้ผมก็จะใช้เวลาในการนึกถึง สิ่งที่มันยากลำบากที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา แล้วก็ รู้ว่าเราแบบ struggle เรื่องอะไรแล้วเราได้อะไรมานะครับ แล้วอยากจะเติมเข้าไปหลังจากที่เห็นบทความนี้ก็คือรู้สึกต้องกล่าวขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณใครก็ตามที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นตัวเองด้วยที่เผชิญแล้วก็ผ่านมันมาได้ 4 วิธีนะครับที่ให้คุณเก่งขึ้นครับ เมื่อกี้ที่บ้านที่ทำงาน สร้าง culture ในที่ทำงาน แล้วก็ 4 วิธีที่ทำให้ตัวของคุณนั้นเก่งขึ้นนะ ในสร้าง gratitude นะ แสดงความเมตตาเพิ่มขึ้นสนับสนุนให้เกิดการแสดงความขอบคุณที่จริงใจเป็นแบบอย่างของการขอบคุณที่ทรงพลังทั้งปี 2026 นี้ครับ อันแรกเนอะ ขอบคุณที่คนนะครับ ไม่ใช่ขอบคุณที่ผลงาน เพื่อหลีกเลี่ยงความรู้สึกนี้ครับ ให้โฟกัสที่ social worth และคิดว่าผู้คนสร้างความแตกต่างได้อย่างไร นะครับ ไปพูดที่งานบางทีงานมันทำหลายคน พูดที่คนคนนั้นได้ไหมเขา action ทำอะไร อะไรแบบนี้ พูดชื่อเขาได้ไหมนะครับ ขอบคุณในความเต็มใจกระตือรือร้นความมุ่งมั่น ความพยายามของเขานะครับ ไม่ใช่แบบ โอ้งานนี้ดีจังเลยครับ คุณได้ทำให้ผลตอบแทนนะครับ ผลกำไรมันเติบโตขึ้นอย่างเงี้ยนะครับขอบคุณเขาก็แค่ขอบคุณเขา ที่ใส่ใจฉันที่ดูแลฉัน ที่ให้ความรักแก่ฉันอะไรแบบนี้ที่ advice ฉันอะไรแบบนี้นะครับ 2ครับผม ปรับวิธีของคุณให้เหมาะกับแต่ละคนครับ การขอบคุณต่อหน้าคนจำนวนมากบางคนก็อาจจะอายและรู้สึกว่าเฮ้ย ซวยและอายไม่ชอบนะครับผม การฝึก gratitude เนอะในที่ทำงานต้องคิดว่าแต่ละคนน่ะชอบให้คุณน่ะขอบคุณแบบไหน นะครับ การขอบคุณนะ โอ้ทำงานดีมาก พูดผ่านๆมันจะกว้างไป ให้พิจารณานะครับว่าคนคนนั้นน่ะเขาให้คุณค่ากับเรื่องอะไร แล้วคุณก็ craft message นิดหนึ่งที่สะท้อนเข้าไป นะครับ ขอบคุณมากที่ใส่ใจเราขอบคุณมากที่มาเช้า รับผิดชอบต่อคนอื่น รับผิดชอบต่อทีม ประทับใจมากๆแบบเนี้ย คือมันมีพฤติกรรมที่มันแตกต่างกัน นะครับ แล้วแต่ละคนก็มีสไตล์ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ในการรับสาร ขอบคุณให้เฉพาะเจาะจงครับ specific ใช้แบบ framework อันนี้ครับ FBI Situation Behavior Impact คนนั้นสถานการณ์เป็นยังไง เขาทำอะไร Impact ที่เกิดขึ้นคืออะไร นะครับ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ เริ่มจากระบุสถานการณ์บริบทที่มันชัดเจน โอ้ ในงาน outing งานนั้นขอบคุณมากเลยที่ทำ blah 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 ทำให้เกิดผล blah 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 ในงานประชุมครั้งนั้นขอบคุณมากเลยที่ blah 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 โอ้ ผลลัพธ์มันคือ blah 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 แบบเนี้ยนะครับ แล้วก็ <laughs> ข้อที่ 4 ครับ อันนี้ตลกมากแต่ว่าก็จริงเนอะอย่า fake ฮะ ถ้าคุณนึกไม่ออกว่าจะขอบคุณอะไรก็อย่า fake แต่ถ้าคุณนึกอะไรไม่ออกเลย มันก็เป็น2ปัญหาฮะ คนคนนั้นไม่เคยทำอะไรให้คุณรู้สึกขอบคุณเลย หรือว่าคุณน่ะขอบคุณคนยากเกินไปนะ <laughs> อันนี้ผมไม่รู้นะ <laughs> ก็ว่ากันไปนะครับ แต่พออ่านมาโดยรวมแล้วผมคิดว่านี่คือเหมือนหนึ่งใน resolution ของผมเลย การขอบคุณคนอื่นที่จริงใจ ไม่เยอะเกินไป แล้วก็นึกถึงพฤติกรรม นึกถึงสิ่งที่เขาทำจริงๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณตัวเองด้วยนะครับ ในการเผชิญความยากลำบากที่ผ่านมานะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะที่จะทำให้คุณเป็นผู้นำที่ดีขึ้นนะครับ อีกหนึ่งทักษะนะที่ทำให้คุณเป็นผู้นำที่ดี เพราะถ้าเป็นผู้นำที่ดีครับ แน่นอนว่าอีกหลายชีวิตจะดีขึ้นด้วย อีกหลายชีวิตที่คุณนำเขานั่นเอง นะ ก็ ติดตามกันต่อไปนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดติดตามนะครับ คอมเมนต์ได้นะครับผมที่ YouTube Facebook แล้วก็ Podcast นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ